คลองว่าหาดใหญ่ รุกกี้ดาวตากใบ ฟาลิสนะครับฟาลิส อ้าวไม่ใช่ครับฟาร่าครับฟาร่า อ้าวฟาด ลุงงามนะครับอ่าผู้การนาทวีนะครับ ชาลีครับชาลีพี่ลง รัตภูมิ จากพิชาญนาทวีนะครับเมฆขลาน้องใหม่ปาดัง นะครับเข้าชิงสามรุ่นเลยครับช่วยนะครับรบกวนตรงนี้หน่อยครับอ่า รบกวนตรงนี้นะครับน้องๆออกออกหน่อยนะครับช่วยหน่อยครับ เดี๋ยวม้าตกม้าไม่เป็นไรครับตกม้าเขาไม่ค่อยเจ็บกันแต่ชนอ่ะเจ็บนะครับ อ่านะครับตกม้าไม่เป็นไรนะครับรบกวนผู้ใหญ่นะครับรบกวนผู้รับผิดชอบตรงนี้หน่อยครับ รบกวนน้องๆตรงนี้ออกหน่อยนะครับตรงนี้ด้วยครับออกเลย บอกด้วยนะครับจะอยู่แบบไหนจะอยู่หลังอยู่หน้านะครับให้ยอมกันนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับดูผมนะครับฟังเสียงผมอย่าฟังอย่าดูธงนะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 มาหันหลังอยู่นะครับเดี๋ยวมาหันหลังอยู่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาหันหลังอยู่เอาผมนะครับหนึ่งสองสามมาออกแล้วครับมาแล้วมาใหญ่ระวังนะครับออกเลยครับออกเลยตรงนี้อย่าเข้าไปใกล้เส้นนะครับไปแล้วครับผมน้องใหม่มาดังออกเลยครับผู้ใหญ่ช่วยช่วยหน่อยครับผู้ใหญ่ช่วยหน่อยครับน้องใหม่ปาดังนำอยู่ตามไปด้วยพี่ดอนฮอสปอร์ตหาดใหญ่แล้วก็ดาโอนะครับอ่าไอ้ร็อกกี้นะครับผมไปมาตากใบแซงโค้งไหนมาแล้วน้องใหม่ปาดังน้องใหม่ปาดังยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อยยกหน้าหน่อยพี่ดอนแซงแล้วครับผมพี่ดอนหาดใหญ่ฮอสปอร์ตไปแล้วครับสายฟันแข็งจริงๆไอ้ดาวโอ้โหร็อกกี้ร็อกกี้เข้าโค้งในสวยงามมากครับผมสวยงามมาก ไปแล้วครับผมแล้วก็มาซอนย่านะครับ ไปแล้วท็อปสตาร์ฟาร่านะครับ มาดูหนึ่งสองดีกว่าใครเป็นที่หนึ่งนะครับระหว่างร็อกกี้ตากใบกับฮอสปอร์ตหาดใหญ่อันดับสามหรืออันดับสี่จะแซงมาได้ใครครับใครเข้าก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับโอ้โหใครเข้าก่อนหนึ่งสองต้องบอกกรรมการนะครับอันดับสามรู้แล้วคือน้องใหม่แล้วก็อันดับสี่นะครับคือนะครับจากอ่าบราโวนะครับบราโวชมรมไม้ยะลาอันดับห้านะครับคือชาลีนาทวี อันดับหกนะครับท็อปสตาร์นะครับหาดใหญ่อันดับเจ็ดฟาร่าของลุงงามนะครับผู้การนาทวี อ่าเราได้อันดับแล้วหนึ่งสองต้องดูอีกทีนะครับต้องอ่า อ่าต้องดูที่กรรมการนะครับอ่าสามรู้นะครับแต่หนึ่งสองระหว่างโบอิง